สวัสดีนะคะ วันนี้แสบชวนทุกคนมาทำสมูทตี้สับปะรดและใบโหระพานะทุกคน วันนี้อากาศร้อนมาก เดี๋ยวเราจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้ร่างกายนะจ๊ะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันได้เลยจ้า เตรียมเครื่องปั่นพร้อม ตามด้วยสับปะรดใส่ไปเลยตามชอบ ใครชอบมากชอบน้อยก็จัดไปเลยนะจ๊ะ อากาศร้อนๆแบบนี้ต้องเจอน้ำสมูทตี้บำรุงสุขภาพ วันนี้แสบขอแถมนี่เลย ใบโหระพาไปด้วย ดีต่อสุขภาพ และเดี๋ยวขอเติมน้ำแข็งไปนิดนึง เพื่อเพิ่มความเย็นซาบซ่าให้ร่างกาย หลังจากใส่ส่วนผสมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วปิดฝาได้เลย ทำการปั่นได้เลยจ้า พอเราปั่นไปได้นิดนึงนะจ๊ะ ขอเติมเกลือลงไปนิดหน่อยเพื่อเพิ่มความกลมกล่อมให้น้ำสมูทตี้สับปะรดใบโหระพาของเรา และทำการปั่นต่อได้เลย ตอนนี้น้ำสมูทตี้ของเราก็ได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราไปเทใส่แก้วพร้อมที่จะดื่มกันได้เลยจ้า แก้วของเราก็พร้อมแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ได้เวลา รินใส่ไปเลยจ้า อื้อหือ สีสันน่าทานมากๆเลยทุกคน น้ำสมูทตี้ดีต่อสุขภาพนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมให้ดูว่า อื้อหือ รสชาติมันเป็นแบบไหน ใครชอบใบโหระพามากน้อยก็จัดตามใจชอบอย่างที่แสบบอกเลยนะจ๊ะ แต่ว่าวันนี้แสบขอเป็นใบโหระพาเยอะๆหน่อย สีสันก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะจ๊ะ อื้อหือ อร่อยแซ่บขอบอกอยากให้ทุกคนลองทำทานนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้แสบขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมแม่แสบครัวไทยในเบลเยียมและฝากคลิปนี้ด้วยลองไปทำทานดูนะจ๊ะ อร่อยมาก ดีต่อสุขภาพ สวัสดีค่ะ